ดีค่ะ ผู้หญิงสู้แดดชวนคุยเรื่องบ้านนะคะ วันนี้มาดูที่นะคะ ที่อยู่ที่เจ็ดเสมียนข้างหลังนี้คือเป็นผักบุ้งบก แล้วก็มีแตงลูกเล็กๆค่ะ ไม่รู้ว่าเขาเป็นแตงอะไรนะคะ ลูกเล็กแล้วก็ที่เห็นส้มๆที่เห็นส้มๆนะคะ ก็คือมันสุกแล้วอะค่ะ ลูกเล็กมากเลยอะค่ะ ลูกเล็กมากเลยนะคะเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ ว่ามันคือพันธุ์อะไรนะ น่าจะเป็นแตงอะไรสักอย่างหนึ่งลูกเล็กนะคะ ลูกเล็กๆแล้วมันก็สุกด้วยนะ เห็นปะคะที่เป็นส้มๆเน่าอยู่ในที่เนี่ยค่ะ เต็มเลยนะคะ เสียหาย ไม่รู้ว่ารับประทานได้ไหม ขึ้นอยู่กับกลุ่มบัวบกนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เต็มเลยค่ะ พื้นที่มากมายเลยนะคะ ของเราตรงนี้ ตอนนี้ที่ของเราอยู่ตรงนี้นะคะ ทั้งหมดนี้เลย แต่มันมีแตงลูกเล็ก ๆ อย่างนี้เกิดขึ้น นี่เห็นไหมคะ ตรงนั้นก็มีอีกสองลูก ซูมๆนี่คือลูกเล็กมากนะคะ ลูกเล็กมาก เนี่ยค่ะอยากให้ดูใกล้ๆนะคะ เนี่ยค่ะนี่คือฝ่ามือนะคะ อยู่แค่นี้เองนะคะ ลูกเล็กมากเลยนะคะ แล้วพอเราเขาสุกแล้ว มันก็จะส้มๆอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เล็กๆอย่างนี้เลย ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่รู้ว่าคือพันธุ์อะไรรับประทานได้ไหมดูสิคะเนี่ย เต็มเลยนะคะ เต็มเลย คืออะไรนะ เป็นทุ่งเลยนะคะ ตอนแรกก็งงๆว่ามันคือลูกอะไรนะ ก็เลยเดินลงเดินเดินมาดูนะคะซูมใกล้ๆเหมือนจะลูกใหญ่นะคะ แต่จริงๆแล้วลูกเล็กนิดเดียว แล้วมันก็สุกเป็นสีส้มเหลืองอย่างนี้นะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็เน่าเสียไปนะคะ ไม่มีใครมาเก็บ เนี่ยค่ะ เยอะมากเลย ดูสิคะ แล้วก็ดกด้วยนะ คือแบบขึ้นเต็มพื้นที่ มันไม่ใช่มีนิดเดียวเนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มี ไม่ได้มาดูที่แปลงนี้นานแล้วนะคะ เพราะว่าไปรุมทำโครงการอยู่ที่หนองโพก็ไม่ค่อยได้แวะมาที่เจ็ดเสมียนเท่าไหร่นะคะ เนี่ยค่ะ ลูกมันเต็มมากๆเลยนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนรู้ว่าคืออะไรบอกหน่อยนะ อยากรู้เหมือนกันแล้วก็รับประทานได้ไหมด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ คนอื่นอาจจะบอกว่าไม่เห็นจะแปลกเลย แต่ส่วนตัวของผู้หญิงส่วนใหญ่คือแปลกนะ เพราะไม่เคยเห็นนะคะ ขอบพระคุณนะคะที่รับชมคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ